สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ปั๊มน้ำของเรามีปัญหานะครับ คือปั๊มน้ำมันไม่ทำงานนะครับทำแป๊บแล้วก็หยุดไปเลยนะครับ น่าจะเกิดจาก pressure ตัวนี้มันเสียนะครับ เราได้ทำการเปลี่ยน ดูนะครับ เราเช็คตรงนี้แล้วมันก็ไม่ตันนะครับ มันก็ มีน้ำไหลออกมาอยู่ เช็คไฟแล้วก็มีไฟอยู่นะครับ ที่ว่าต้องตัวนี้แหละครับตัว pressure ตัวนี้ แล้วก็ขันน็อตนะครับขันน็อต ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับขันน็อตก็ดึงออกมาเลยนะครับ ดึงมาเฉยๆนะครับ ดึงมา หลังจากนั้นเราก็มาดูสายไฟนะที่มันต่อกับ pressure ตัวนี้มันจะต่อกับตัวแดงนี่เราเอาออกมา แล้วมันจะ เชื่อมกับตัวดำตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ขันออกมานะครับ เดี๋ยวเราเอาสกอตเทปออกก่อนนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ครับปั๊มของเราใช้ได้ตามปกตินะครับ สังเกตดูได้ว่ามันจะเป็นไงแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ไปตัวนะครับคอมเพรสเซอร์ไปนะครับ ทำงานได้ปกติเลยนะครับ โอเคแล้วครับ ไม่มีปัญหาครับ ตอนนี้ครับ เรียบร้อยไปด้วยดี เราจะสังเกตดูได้ครับว่ามันทำงานดีหรือปกติไหมเราก็จะปิด เรามีวาล์วตรงนี้นะครับ เราจะปิดดูถ้าปิดมันจะดับทันทีเลยครับ นี่ครับจะดับทันทีเลย พอเราเปิดมันก็จะทำงานใหม่อีก นี่ครับถ้าเปิดแล้วมันก็จะทำงานแบบนี้ครับ คือพร้อมใช้งานปกติครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับวันนี้ มาเป็นช่างหนึ่งวัน นี่ครับเราจะทดลองให้ดูอีกทีนะครับ เปิดวาล์วตรงนี้ ไว้มันก็จะดังทำงานพอเราปิดมันก็จะดับทันทีครับหยุดทำงานทันทีครับ นี่ครับปิดนะครับ นี่โอเคแล้วครับ เป็นอันว่าใช้ได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ภารกิจวันนี้ครับ ซ่อมปั๊มน้ำครับ ไม่ยากนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับเพื่อนทุกคน จากนั้นเราก็จะประกอบเข้าที่เดิมนะครับ นี่ครับ จากฝา ของมันเข้ามาครอบไว้ที่เดิมครับ นี่ครับครอบไว้เหมือนเดิม มีน็อตอยู่นี่หนึ่งตัวนะครับน็อตฝั่งละตัวนะครับสองตัว จะขันก็ได้ไม่ขันก็ได้นะครับ นี่ครับ ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆทุกคน สวัสดีครับ